สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับในคลิปนี้ ผมได้ทำการสั่งซื้อเสื้อสูบมานะครับ เดี๋ยวก็เปิดให้ดูกันเลย ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะออกมาเรียงดูก่อนนะ จะมีประมาณนี้ เปิดกล่องใหม่เลยนะครับ คือสั่งมาจาก แอปส้มนะครับ อันนี้จะเป็น เสื้อสูบทดแทนของเดิมนะครับ ของเป็น เวฟร้อยสิบ ไอ นะ อ่าเวฟร้อยสิบ ไอ เนี่ยรุ่นนี้เลย จะเป็นตั้งแต่ตัวแรก จนถึง แอล อี ดี ตัวแรกนะครับ ถ้าเป็นบล็อกเครื่องใหม่แล้ว ก็คงจะไม่ได้นะครับบล็อกเครื่องบล็อกเดิมนะครับเนี่ย บล็อกยอดฮิตเลย ตั้งแต่ปีแรกๆเลยจนถึงปี สองพันสิบเก้า นะครับเนี่ยเสื้อตัวนี้ก็สามารถใช้ร่วมกันได้ สามารถใช้ร่วมกันได้หลักๆแล้วก็จะมีเสื้อสูบนะครับข้างใน เดี๋ยวก็ก่อนอื่นต้องใส่ถุงมือก่อนนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าตรงขอบๆเนี่ยมันจะคมนะครับ เดี๋ยวมันจะบาดมือนะครับเนี่ย เห็นไหมข้างในก็จะเป็น คว้านมาแล้ว ข้างในมันก็จะคว้านมาแล้วนะครับ ข้างในก็คว้านมาแล้ว เนี่ยปกสวยผมเอาแหวนใส่ไปแล้วหนึ่งตัวเพื่อเทสดูนะครับ แล้วก็ลูกสูบนะครับเนี่ยลูกสูบนี้ก็จะเป็นลูกสูบอ่าไม่มีตาอะไรสักอย่างนะครับเนี่ยลูกสูบ อ่านี่ทางไอดีนะครับ อันนี้จะทางไอเสีย โดยของที่มีทั้งหมดก็จะมีชุดเสื้ออ่าเสื้อสูบ ลูกสูบนะครับ ลูกสูบเสร็จแล้วก็สลักอ่าสลักลูกสูบนะครับ สลักลูกสูบเสร็จแล้วก็จะมีชุดแหวนครบชุดเลย แหวนแล้วก็คลิปล็อกสลัก แหวนแล้วก็คลิปล็อกสลักมีให้ครบแล้วก็แถมปากเกณฑ์ให้ด้วย สามารถประกอบชุดเดิมได้เลย อันนี้เป็นลูกห้าสิบมิลนะไม่ใช่แต่งนี่เป็นลูก standard ลูกห้าสิบมิลเลย คือทดแทนเสื้อของเดิมอะในกรณีที่เสื้อของเดิมมัน คว้านหมดไซส์ร้อยไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่อยากจะตีปอกหรือว่าเบิกของใหม่ราคาอาจจะสูงไป อันนี้ผม ลองอ่าสั่งมาครับของถูกๆเลย ราคาหลักร้อย งานก็เนื้องานก็โอเคนะครับเนี่ย ใช้ได้นะ เนื้องานผมลองเอาแหวน ใส่ตรงนี้แล้วก็เอาลูกสูบดันดูเพื่อเช็คแสงสว่างนะครับ ผ่านนะครับไม่มีไม่มีแสงลอดนะ เพื่อเป็นการพิสูจน์นะผมเอา แหวนใส่นะครับแล้วผมก็ไล่ดูเห็นไหมจะมีช่องช่องว่างแหวนนิดนึงเห็นไหมตรงมุมเนี่ยเห็นไหม แล้วก็โดยรอบๆของปอกเนี่ย ไม่มีแสงลอดเลยนะครับ คือว่าเขาควานมาได้ดีนะครับเนี่ยเห็นไหมปักระยะห่างปักแหวนนะครับ อยู่ตรงนี้เห็นไหมมีแสงลอดนิดเดียวคือใช้ได้นะครับ เนี่ยผมใส่แหวนเข้าไปแล้วก็เช็คดูนะครับส่องขึ้นบนฟ้าเลยเห็นไหม ปากแหวนก็จะมีช่องว่างนิดเดียวนะครับไม่เยอะนะแล้วก็รอบๆรอบๆบริเวณขอบแหวนทั้งหมดเลยจะไม่มีแสงลอดแบบนี้เขาควานมาได้ดีนะครับเขาทำมาได้ดีนะครับแบบเนี้ย แต่ไม่รู้นะครับว่าลูกสูบอะ มันจะทนเหมือนของแท้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็คงจะไม่ทนเท่าของแท้นะครับเพราะว่าราคามันถูกกว่า ก็แต่ก็ใช้ได้นะสำหรับรถเดิมๆอ่ะไม่ได้ซิ่งชุดก็จะมีเนี่ยแถมมาทั้งหมดเลยจะมีประเก็นด้วยประเก็นก็มีประเก็นฝาประเก็นเสื้อ สลักชุดคลิปล็อกแหวนและตรงนี้ดูดีๆจะมีรูเซ็นเซอร์ ให้เสียบอยู่เห็นไหมเขาก็ทำมาให้เห็นไหม รูเสียบเซ็นเซอร์ตรงนี้เห็นไหมตรงข้างเสื้อแล้วตรงนี้ก็รูน็อตยึดอ่าลูกกิ้งโซ่ลูกกิ้งยางโซ่ นะประมาณนี้ผมได้เอาแหวนนะครับไล่ตั้งแต่ตีนปอกจนถึงหัวปอกเลยตั้งแต่ตีนจนถึงหัว ไล่ดูนะครับความห่างของระยะแหวนโอเคนะครับ โดยรอบๆแล้วก็ไม่มีแสงลอดนะแบบนี้ก็ สามารถประกอบได้เลยนะเนี่ย ไอ้ที่สำคัญเนี่ยอ่าบูทตัวนี้ก็จะมีร่องให้ด้วยอย่าลืมนะเนี่ย ซื้อมาก็ดูด้วยมีร่องให้ใส่บูทไหม ถ้าเขาผลิตผิดพลาดมาก็ต้องอาจจะต้องเอาไปเคลมไปบอกคนขายนะว่า รูบูทอะไม่มีอันนี้มีรูบูทครบนะครับเนี่ย รูใส่บูทเสาเสื้อครบทั้งหมดเลยอันนี้ก็จะเป็นร่องน้ำมัน ร่องน้ำมันเขาก็ทำมาดีนะครับ ตรงนี้เห็นไหม อ่าร่องน้ำมันเขาก็ทำมาดีอ่าเหมือนกันเลย ก็อยู่ประมาณเนี้ยทั้งหมดก็ ในชุดเดียวราคาหลักร้อยนะครับ ส่วนคุณภาพ หลังประกอบแล้วอะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับคลิปนี้ก็เอามารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับสำหรับที่ท่านงบน้อยนะครับอ่าท่านที่งบน้อยอยากคืนเดิมรถอะเอาไว้ใช้งานขำๆนะครับไม่ได้อ่า ไม่ได้ไปซิ่งไม่ได้ไปอะไรมากก็ก็ไม่รู้ว่าลูกสูบ อ่ะจะอยู่ได้ขนาดไหน ก็ต้องลองดูนะผมก็ไม่เคยใช้สักทีนะไอ้อะไรพวกนี้ แต่ก็ต้องลุ้นดูนะครับ ก็ตามราคาตามคุณภาพนั่นแหละ นะครับถ้าสงสัยยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับถามได้นะครับเกี่ยวกับชุดนี้นะครับ เอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ